หน้ากระดำไม่ได้
กราบสวัสดีค่ะสบายดีพี่น้องจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ฮอดบ้านตุยๆแล้วค่ะโอ้ย
กลมโพดบอก
กุมโพดแล้วนั่นละหักสิ พักกันมาแกะ
ตาลงอันนี้
เม็ดบัวนะคะโหน นางตุ๋ยย่านบ่อิ่มเอาจนนี้เต็มกะละมังเมื่อวานนี่
มื้อนี้สัจิ
แกะออกยังซี่แล้วก็สิบะ พาเครื่องอีกนะคะพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้สัจิกินกับข้าวเรียรอเบิ่ง สิเห็นบางบัวข้าวเหนียวปั่นใหญ่ๆตูมลงกระซ้ามันโลด
แกะก่อนแล้วค่อยผ่าครึ่งผ่าครึ่งเอาเลยนะคะ นางเถ่าไปหาเอาน้องไม้อยู่ค่ะน้องไม้หายโตค่ะ น้องไม้นี้ตามผู้บ้าตำรวจไปแล้วจ้า
เห็นเอ้ยซีมาสองสามมือถามหาบ่เห็นเพราะว่า
ยังประท่านได้โทษอันบอกนางอำมาลาผู้อยากนะคะ
ปบนี้
ใกล้อยากแล้วกันค่ะ เพื่อนางสิ บันตื่นแต่บันทม ว่าเนี่ยก็คือเห็นนางรอบเดียวค่ะ เห็นตื่นมากินข้าวมางองมาแงงเมื่อใด ส่วนนี้นะคือจะเป็นเจ้าแม่นางนอนแต่ค่ะ แก่แก่นะคะจนตาดุปลูปลู
หน้าสั่นทำไมดำแท้
ทำที่ไหน
สั่นยังไม่ได้ล้างนะเออ
เธอใส่หน้ากากหรือเปล่า
สั่นยังไม่ได้ล้างหน้าเลยมือนี่นะ
แม่
สัตว์ตื่นลุกมาเลาะหา
แม่ไปน้ำกันหอดใส่ก็เฮ้ย
นี่เด้เพื่อนในใกล้ๆเนี่ย ร้อยพองไปป้อ
อืมอันนี้พอดีพอดีแกะง่าย กินแล้วฮะก็สิพักกันเดินดงดันป่านะคะพี่น้องเอ๋ย
เฮ็ดออกแล้ว
เขาได้เฮ็ดอยู่เขาเจ้าย่างไปเลี้ยงว่าเขาเจ้ากะหิวมาคนละทุงละทุง
ยามเบิ่งได้จุ่มหนึงละมายันเห็นลาย
นี่บ่
อืมเห็นละโงกอะไรจุ่มหนึง
ในเคินเขาเข้าไปห้าอยู่บ่
จาก
อืม
ยาดอกเขามีซาเล้งมื้อนี้
ส่วนน้องไม้ไปย่างปลาน้ำ
อืมเขามีซาเล้งวันนี้เออคันส่วนน้องไปพูดเอาแต่ว่ายันอยู่
นะเปิ้ล ไปเปิ้ล
มันมีหมวกหมวกอยู่หน้าอันหมวกนะกะเขาออกหัวมือไก่เขาเอาเข่ากับปอยแห่เข่า
มือ เออ ผมมีหมวกกะห่ออ้าวเฮ้ย
เห็นเห็นผู้ป่านี่ชวนว่าไปเป็นคนจิรอไหม อยากไปอยู่เขาก็มีหมวก
อีกแล้วย่านหน้าดำ
อืมยันหน้าดำ
ได้
ว่าสิไปซื้อไม้ก็ยังไม่ได้ซื้อโอ้ย เราไปซื้อเอามือกันได้ว่ามีจะออกจากเขาเอาห้ามเฮ้อ
นางนางบ่ได้นอนหนีค่ะนางลงไปนอนเฮือนใต้นางละ
แต่น้องตายไม่ไม่แต่เขาบอกให้นอนแต่วันนี้อยากลงไปลงไป
เออ แกะแล้วก็จะมาผ่าอย่างนี้นะคะไหนมีดเธออยู่ไหน
นะฉันยืนให้เธอเลย
ตรงนี้เหรอ
เออ ฉันจะขึ้นไปเอาเอง
อืมเอามีดมาอีกนะคะ
ฉันแก่ไปแล้ว
แล้วก็จะผ่าครึ่งผ่าครึ่งเลยนะคะ
อ่าฮุบขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมานอนอีกแล้วเธอมาเลย
โอ้โหผ่าหบขึ้นมาน้ำอีกเลย
อืมตะกี้นะฮุบลงไปแล้วเช้านี้นะ
ผ่าเครื่องเอาแบบนี้เราพี่น้องเอาบีมันออกมันจะบกขมนะคะ
สวัสดีจ้า
เธอไปไหนมา
อ้าวลงรถมาได้
ตามหนีตามผู้ชาย
ต่างป้าวไปแล้วนะเอกฉันน่ะ
เลยจะฮุบไปฮุบหมายพ่อคือว่า
ลงลงมาซักก่อน
เลย เลยเทียบบอนนอนแล้วฮุบไปโป้เสื้อผ้านั้น
เก็บมานะ
บอก
แกะใส่นี้แล้วเราค่อยไปล้าง
เลยยี่ลงดอนเตอร์เลย บอก
จึงมาดูตอนเราทำนะคะแกะก่อนค่ะตอนนี้นะคะ
สงสัยอันลีซี่มีมา
เคยเท่าไปเอาไปเอาน้องหมายมานะคะ
สวัสดีค่ะ
สงสัยอัน ลีซี่บ่
ทำไมเธอหายตัวฉันนึกว่าเธอตามผู้บ่าวทางตำรวจไปแล้ว
ลีซี่ไม่มาสามวันนั้นลงไปอยู่ใต้ว่าลีซี่มาแล้วเขาลงไปเอาแล้วฮุบพ่วงขึ้นมาอีกแล้ว
เจ้ามามาเลยเขากำลังอยู่กับใต้เออ
ค่ะรีบมัดแกะช่วยเลย ยังไม่กระเตื้องเลย
ไอ้สีนี่เป็นแต่แซ่บ
อ๋อก็ได้ซับนี่ปะสัว แล้วได้สิได้กินขนาดนี้เลย
งอนละ งอนเข้ากินละ
ต้องได้กิน
พี่น้องเอ้ยมือเมื่อกี้เอาหมดค่ะ แค่เอาประมาณครึ่งหนึ่งนี่แหละค่ะ
เอาไอ้ซีดิ
เห็ดกินซ้ำนี่สักกันนะคะ ล้างก่อน ล้างน้ำสักสองน้ำก่อนนะคะอ้าย โอ้ย เคี่ยวน้ำตาลไปก่อนนะคะ ใส่เป็นกิโลเลยค่ะ เอาหวานๆเจี๊ยบๆ เคี่ยวน้ำตาลก่อน
เบอร์สามคุณจังสิง
อำมาลาก็ว่าจะมากินนะคะ วันนี้นางไปแจกข้าวนักเรียน ต้มน้ำกะทิไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยมาต้มบัวทีล่าง
มันหักมันรู้สึกไงเหรอ
ว่าสามสิบหวานเจี๊ยบๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ แซ่บบนแกะไว้อีกค่ะ มันเมื่อยแต่น้ำตกแกะนี่แหละแล้ว ก็สิได้กินค่ะนางล้างคดล้างแข็งนะคะ กินอิ่มแล้วก็จังสิได้มีแห้งไปย่างป่านางว่าสิพาไปหาเห็ดเห็ดออกเห็ดออก แต่ว่าบ่ฮู้นางสีไปแล้วมันมุดดินดีว่าค่ะเห็ดนี่ค่ะ มันเป็นเอียงค่ะเห็ดนี่ไม่เห็นนางสีไปแล้วก็มุดดินมันอายความงามของฉันก็สิแมน
ทำงานนี้มันไม่ได้
นี่น้องทูนก็มากินด้วยนะคะ คุณพี่ขาคนงานได้แล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ลงนะคะ นางว่าไม่ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งนะอยู่กรุงเทพแล้วแต่รอ รอวิทูลก่อนค่ะ ไม่อยากอยู่คนเดียว หวานไหมคะ หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ เอาเกลือใส่กันค่ะนิดหน่อย อืม ความเค็มนิดนึง
โอ้ยเปิดแล้วแม่วันนี้
เราจะเปิดดังได้ไทย
เมื่อว่าจะพัดลม
บอกว่าเปิดเพลง
แล้วเราเปิดเลยเนี่ย
ใส่ต้มน้ำกะทิต้มอันนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาต้มอันนั้นใส่น้ำนิดหน่อยตั้งห้า อุ้ย โดดบึ้มลงเลยค่ะอีห้ามมึง ใจเย็นลูกใจเย็นอย่าโดดลงแรงลักสิ
เออ แก้โบ
โอ้ย พอ อย่าเอาผักหลายมันสิมันโพด
แล้วที่นี่เนี่ย
แล้วเราก็จะมาต้มอันนี้ลงกลางหากนะคะ
ไม่
ไอ้หิวะ ต้ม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 ปิดฝาไว้ค่ะเดี๋ยวก็เสร็จ ว้ายฮอต พอกินหรือยังคะวันนี้จะเอาให้ เอาให้พุพุหน่อยนะคะ อืมเน้นๆเลยค่ะ ตระเม็ดเน้นๆนะคะเอาแค่ครึ่งเดียวนะคะซิมดูกัน ยังไม่ยังไม่ ยังไม่พุค่ะ แต่พอกินได้แล้วค่ะ เอาให้เละๆกว่านี้หน่อย อืม อืม กินได้แล้วแต่รอให้มัน ผุกันอีกก่อนนะคะ ฉันเป็นกระเทยรักใครไม่เคย นอกใจ ปลอมแค่เพียงกายแต่ว่าหัวใจข้างใน ไม่ปลอม ผุหรือยังคะ อืม พูดแล้วค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ กินไหมคะ กินไหมคะอ่ะ โอ้ยซิมคาเต่าเนี่ยยิ้มเลยล่ะ
สบายดีตอนสวย
ลูกได้เวลากินอีกแล้วลูก เอาลูก
บาย
อีซิมการมันคือไม่ลูกบ่
บ่อน้ำเลือง
ลูก
มันต้องนอนแล้วปอ
โอ้ยคันมึงคันนึงมึงนอนไม่หลับนะกูสิงืดตายอยู่
แล้วเลย แล้วละบอย
แล้วแล้วโต๊ะวงกันนี่มึงหันหน้ามาทางกล้อง
แล้วเลยเลยจ้ะ เออ แล้วยังว่าเจ็ดทีวงไอ้ที่เอามามานี่
คันมึงนอนไม่หลับนะกูยังว่าอันนึก
เมื่อกับมึงมีนอนแล้วนะ
อ้าวกินของว่างไปก่อนนะคะ
สบายดีป้าลุงไงล่ะพูดกล้อง ไว้
วายดูมือ
อันนี้ฉันจะมาห้องหม้อนะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อันนี้ฉันจะมาห้องหม้อ
เออเฮาเฮ้ย คนมีคุณนั่งดอกฮองมา
จะห้องตรงนี้แหละ
นอนเกาหลีเรือกินสวัสดีจ้า
ฉันจะสูตรเนี่ยจะมาทอดปุ๊บตอนแรกบอกฉันมา
โอ้ย แต่เย็นๆจ้ะเย็นๆคือน้ำลวกไก่
นานานาว้า นานานาหัว
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ปิดไปเลย
ทอด
กระมิดเกณฑ์ลาว บ้านบ้านบ้านเฮ้ยทรัง มิสเกนลาว
สู้ สู้มันน้ำคือลายแท้
โอ้ยฉันมากแน่นั่นแล้ว ฉันเอง
น้ำแต่ทอดถ้ามึงใส่น่ะได้ น้ำบัวมันออกบ่
แต่มันเอาโอ้ฉันอยากเนี่ย
แต่ร่อนแต่เฟย
เข้ามาคันทอดอะไรไปฮือ
ป้าด มาบ่มีหือ
ลาย ลายกว่ามือก่อนนั่นนะ เออแต่สมน้ำตอนมันอยู่
มือก้อนนะนะ
พอดีได้ใส่ถุงมากินน้ำเลย
บอกเบิร์ดฉันยังมาอิ่ม
บัดของเพื่อนเรือผัดว่ามาให้หมูกิน นี่เพนสิว่าใส่ถุงมือ
ความมันอะไร
เออ
ให้มันเอามือแก้วเองก็มันเรือ
เฮ้ย เฮ้ยมันแท้ใส่ข้าวเหนียวนะเฮ้ยแป้งข้าวเหนียวมันสิคุ้น
เนี่ยฮะเสียมาปั่นใส่อยู่
ไปได้ไหมเอาเกี่ยวข่าวมึงมาเทลง
ๆบ่ มันชีนัวๆไอ้ที่เฮ้ยเรียกว่านะ
ข่าวมาทุน
เลยไปเปิดเอาเข้ากองเข้ามานะ
จะมากับโพดน้ำนี่เนาะ ให้แต่เสียนี่ได้เนาะ
นะ
ตะโกงนั่น
เวลาต้มพูนใส่ข้าวเหนียวนั่น
แต่หลายๆสี
บอสฉันซีเซอร์ตอนนี้ บอเฮ้ย
มาจานลงนะบอ
โอ้ย
อ่าจำได้ไหมทุน
เอ้ยมันฮอน ฉันสูตรกันเด้อฉันจิ้มเบิ้ง
โซโล่
ฉันยามันเข้มฉันจิ้มมาก่อน
ว่าฉันใส่เกลือให้น้อยเดียวนะ
มันกะทิบ่แตกมาสู่
บอมันเป็นน้ำนี่แต่เก้านะมันเป็นน้ำกะทิมันอยากกันนะปะจ๊ะ
ว่าจนว่า หัวสั้นคนล็อกล็อก
จับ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 
มันก็จะตักเตะที่เรา
โอ้
เฮ้ยแกเทนนะเนาะเป็นว่าบ่อยากข้าวกินนะเนาะ
อ๋อ
มาเด้อจ้าเดี๋ยว
เข้ามาเลย
ถ้ามันเย็นถ้ามันเย็นแล้วกะทิลงไปเนาะ
หาว่าบ่เอิญนะจ๊ะ เพราะมันพูดได้สำนีบ่
เด้ เข้ามาเข้ามาตูด
เอากะทิลงไปตอนนั้นเนาะ
จ้าจ้า
ตักเอาลานตีละนี่ตักถ้วยนี่เฮ้ย
เราจะโทรบอก
เออตัก
ตักถ้วยเอาลานเอา
จะให้ร้านจ้างกินน้ำกันในเป็นเป็น
เออยันลานมีฮะยันลานเฮามีได้นี่นะ
เออ
ก็ได้ฮะแล้วเดี๋ยวอันนี้เอาโบงนี่หน่อยอ่ะ
เอาแค่ขางเข้า
นี่ตกงานแล้วนี่ผู้หันหน้าไปเสื้อกล้องผู้
กายาม
กล้องกับหมูบลงกระจูดอยู่
ศูนย์
อย่าเข้า ตูดมา
อย่าเข้าอย่าเข้า บงฉันหาย
กินจ้ากินจ้า
เดี๋ยวมันจะออกมันๆนะ
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะมา เด้อเปล่า
มันจะออกมันมัน
มาหน่อยไหมทูน
มันไม่ได้ออกมึงนะมันออกมันมัน
มันออกมันเหรอแล้วเราก็จะมาลุ้นหวยกันค่ะ เอาแกะมาไว้ดีก่อน
ตอนนี้
มาอีกหน่อยไหม
เอามือ
ป้าดนางจานข้าวซื้อมาเพิ่มมากิน
ข้าวผิวเนี่ยจะเป็นยูก็เบื่อกันยัง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กูเคยซื้อเลขหลายมันปั่นจะเถื่อแต่ละงวดเลย
มาค่ะ หมดจากหมื่นค่ะ หวานบัว
ฮอดแล้ว
ละอันนะก็อันมาอยู่เลยเนาะ
อืม สามสองอ่ะ มันอั้นมันได้ครึ่งค่า
นั่น
เด็กรถเต็งเฮ้ยกระพัน
กะยา มันบอก
นาลีพันขี่รถจักรกูทำสองหน่อย
มันออกเจ็ดสองเด้อมันจังมาอั้น
เนาะไปได้เนาะ อีกกับพันตัวเดียวกันเลยเลย
มาหน่อยไหมอีน้อย
ให้มาตูน
กินกินกิน
มันนี่มันบ่ค่อยมัน
ป๊าบพี่น้อง นั่งจานข้าวซะนะคะ
มันจะแซ่บ
นางยันไม่อิ่ม
นั่นนี่นั่น มันกินข้าวนะต้องจาน
ไปเบิ้งให้กูจานมึงดูสัก
คือบ่เห็นวานหมักบกกิน
มึงเอาข้าวมาให้กูจานมึงด้วย
หมักบก
มันก็
คือบ่เห็นวานหมักบกกิน
บ่เป็นตะกี้เลย
บกนะ
มันจะไปแต่กินนะ
มันเคยจะเธอ
จะไปหาเห็ดปะยาย
มันบ่ขาวกัน
มาเด้อกินบ้านตู มันจะเสื้อกะทิดิบเนาะยังมันแซ่บเนาะ
เออ
กะทินี่ต้มนะได้กับบะแตกมึงเบิ้ง
เขย่าตัวเธอเขย่าอยู่
เออมันมันในแก้มันเนี่ย
เอาเดี๋ยว
เอาในแก้มัน
เออในแก
เออ
เออมันอันนั้นเฮ้ยกัน
ในบ่แก้ ในบ่แก้เฮ็ดได้บ่
เออ
มันก็อ่อนโพดมันก็จะบ่พุเฮ้ย
หัก อันไหนบ่แก้ได้เฮ็ด เฮ็ดได้แต่มันบ่ทันได้เฮ็ดอันที่เอามาแล้วเข้าปากเบิด
มันสิบ่พุขึ้นเอานี่ในอันบ่แก่นะ
บ่ยิง กะทินั่นคือมันจะเซ่เนาะมันเป็นก้อนแบบนี้เนาะ
แม่น
ถ้าถ้าเฮ็ด
โอ้ ย แถวบ้านเขาก็เฮ็ดกินเฮ้ย
ได้ไปเลย
เนี่ยจานใส่ข้าวกินนะคะ
อ๋อเข้าเนี่ย
ข้าวเหนียวเม็ดบัว
ข้าวเหนียวเม็ดบัวค่ะข้าวเหนียวมะม่วง
อืม ก็แซ่บได้อยู่ ชอบข้าวเหนียวมันก่อน
แค่แต่มันยังฮ้อน
มันต้องเย็นๆเนาะ
แล้วมึงเฮ็ดอะไรจังฮ้อนเดี๋ยวเว้ย
ไม่ง่ายนะกันว่าพูดกินเลยกับพัวนะบ่ได้จมห้ากันบ่ได้กินเลยจมห้าแต่พัว
เออ มันนี่ก็บ่มีลูกว่ามากิน
ออกมาไปเรียกงูอ่ะเนาะ
อืม
ว่าแล้วก็คันผมงอกคันผมงอกหงากตอดไก่เนี่ย งอกบ่ได้มีภาษีกันมันน่ะน้องไม้โลกกันเบิดหรอ
ไปเปิดน้ำใหม่
อืม
แซ่บ อาซุยนะมันคือดังเซยอยู่
ฮ้อนช่ำหมอนรก
มันเคิน มันเคินไปเลย
ว่า
ฮ้อน
เฮ้ยไปทำ
ภาษาสุดอ่ะสุดอ่ะเด้อ
ไปให้ต่อบ่
เรื่องหนึ่งมันจะหมูช่องหมูป่านั้นมันผิดแล้วดอก
ขึ้นแล้ว
บ่เพียงมัน มันเป็นในเรื่องบอลนี่นะ
วันนี้รวยวันนี้รวย
วันนี้จะถูกหวยสามตัว
ที่มึงจุดไหนเรียกยัง
จานละร้อย
สามหกเก้า
ต้องคิดเองต้องคิดเลยคน
เหรอ พวกข้ากูก็ซื้อคือว่า
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวก็จิกเขานะ น้ำเย็นอยู่ตู้เบอร์มานะ
เดี๋ยวซื้อเอากูบอกนะครับ
เลขพระอาจารย์น้อยเพิ่นราชการน่ะ สามสี่อายุเพิ่น
กันหน่อยใช่
ทางไทยเด้
เรียนหนูแล้วก็ไม่บอกไม่ซื้อไอ้
ที่บอก คือเพิ่นหูมือเพิ่นสีลาสังขาร
มันบอกก็บอก
เพิ่น
อืมไปแล้ว
เพิ่นเขียนพินัยกรรมจังลูกศิษย์ลูกหาไว้จังเลย
มาดอกไปแล้ว อืม
อืม น้ำตาลโลนึงคือมาว่าไม่ใช่
แสดงว่า รู้รู้ก็รู้รู้รู้
อืม
ก่อนเวลาเลย รู้วันข้างหน้า ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืมเอาข้าวเหนียวลงใส่แห้งก็แซ่บ
เมื่อตัวเองที่ราสังขาร มือใด เดือนใดแสดงว่าเพิ่นบรรลุบรรลุธรรมแล้วนะ
อยากทดทำง่ายๆเด้
โอ้ยเย็บเอ้ยยังมึงสิย่านบ่ทันไปใส่บ่
มันประสะใจ
เอาไปล้างน้ำไป ให้มันเย็น
มีแค่มาตู้น้ำมันนั่นกันนะ
ยินยังกะย่านบ่ทันบ่ฮู้อะไรเดี๋ยวนี้มันสิเมิดไปใส่ในหม้อกะยังกะป้าให้มันเย็นก็จังกิน
นั่งห้อนบ่
กูย่านไปเรียนมาลา
พยายามมันเย็นกันเราบ่แซ่บแล้วนี่เนี่ย
อ๋อ อีอำลามันก็สิกินได้บ่มันก็ฮ้อนมันก็ยิบตัวละเม็ดสองเม็ดอยู่น่ะเห็นบ่
น้องกระยันไม่ใส่ทงใช่มันว่าอยากใส่ทง
โอ้ย
มันก็ตั้งโพด อย่างนี้ทำง่ายๆว่าอาจารย์ประธาน
เพื่ออยากกินเพื่อว่าจะเต็มมาจ้อง
คุณหมอโทรหา
มันปื้อแล้วก็บ่หาย
ให้มันแน่
เขาเป็นคนลง
นี่เด้อมันก็ตาย
มึงไปได้กล้าลงแล้วยังอยากนั่งตู้
โย มันก็บ่ได้แหละก็เพราะยังเต็มว่าก็จะอยากได้เบอร์โทรก็เอาให้คอยแต่ว่าตู่ละพันกีบอยากได้บัตรเติมเงินอันหนึ่งก็บ่ให้เลยเนาะก็บ่ให้เขาว่า
เพิ่นน่ะบ่ได้อยากลงทุนมีแต่ว่าเพิ่นน่ะงามมันก็บ่เคยเสียเงินให้ผู้ชาย
อืม อืม
กับบ่เบิ่งสังขารตัวเองนะกวน รุ่นนี้น่ะมันพอเสียแล้ว เสียหอนไห้หอน
รุ่น
ปก
หน้าพุ่น
เฮาต้องซื้อกินได้เฮ้ย
ปกตินะเท่าท่านมีนะข้าวตัวละพันพูดตัวละ
อืม
เบอร์โทรนะนี่เขาจะได้ตัวละพันกีบกับบ่ให้
เพิ่นปัจจุยังคิดว่าเพิ่นยังสวยคือสมัยตะกี้ว่าเขาอยากเซิงเพิ่นนั่นนั่นนั่นนี่โอ้ยกระเบิ่งอายุอานามตัวอีกนึกว่ามันก็โลยเลยเนาะ
อืม เนาะ จนเป็นสนามบินจนเป็นสนามยนต์ ลงแลนหน้าผากกับเพื่อนมันยังอยากได้ราคาละคมอยู่เลยโอ้ย
เพิ่นมันยังยังมาโกงราคาอยู่ ว่าก็เพิ่นมีค่านี่ น่ะ
กินข้าวเหนียวนี่แม่ใหญ่ มันแซ่บ
อืมเพราะว่าว่าไงมันก็เย็นนี่ของฉัน
อืม มันก็แซ่บคือซ่านี่เบิดก็สักกินเบิดสองถ้วยแล้วเพิ่นว่ายังงอนยังข้าห่อนจะได้สักกินเบิด
ไม่ไม่ทูน
กินกินกันแบบ
ผมมันจะเฮ้ยมันเย็นซะก่อนมันยังจะกิน อืม อะไรเนี่ยมายาไหวครับ
เนี่ย
ไม่แสบบ่
ลืมมา
ไม่แสบ
มันหวานโพดบ่
เออนางยันอ้วน
นะ
โอ้ยอีนี่นั่น กันเดี๋ยวเขามูซื้อเค้กมาเขากินกันมีกินเค้กมันหวาน
ก็ดีแล้ว
ป้าเจี๊ยบเหม็นยันอ้วน
เนาะ อ้วนแล้วได้ ลูกเพิ่นอาปากลัดอยู่ปอนลงให้กัน
อืม ของออกวากอยู่
กินคำใหญ่ประสาทใจนะ โอ้ยกูนั่งข้างเมื่อไหร่ได้กันว่ามึงจะกินแบบมันเย็น
อืมอืม
ต้มเห็ดหยาเห็ดซ่าอยู่ค่ะ นางแก้จนล้างคนล้างแข็ง
เพื่อจะมาแกนเนาะ
โอ้ยแกแล้วก็เอาบีบมันเอาอยู่
แล้วที่บีมเหรอ
มีประโยชน์พร้อมนะคะเป็นยาพร้อมนะ
แต่ประมาณ
ครับ
ลงมาบ่เห็นมา นั่งจุดนี้ลงไปอยู่ใต้ คอยกับบ่ได้มาช่องมือซ้ำมือนึง
นี่แหละบ่
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินอ่ะหวานมาในบัว
แซ่บบ่
มันมันอยู่นะ
เป็นยังไม่ได้ขี้บ่
นั่นนะ ฉันสิได้ถอดออกไว้คือเธอแล้วแล้ว คือนมเธอแล้วแล้ว
อืมผมมุดมาฉันถอดนมมาแล้วค่ะ ปวดหลัง
ยังไงพูดบ่
อืม ตากแดดไว้มันอัพนมมันอยากอัพมันอยากชื้น
แม่ อยู่เลยเด็ก
มันอัพไลน์มันเกิดสีบ่ใหญ่แล้วหมากนม
บทโลด เฮ้ยบุษนแล้วเราก็เปรี้ยวใส่อีกจ้ะ
อืมกินแล้วสูผมยังเกิงหมอผม
กระทะเต็มอ่ะ
ทำนั่น ฉันยังยันบ่อิ่ม
กะทิหน่อไปไปจัก
ไม่หน่อยหรอก
มันกับมันอยู่เลยเฮ้ย
ให้ว่างใช้กะทินะให้ว่านเย็นบุญจังเที่ยวลงมันจังแซ่บมันจุดสว่าง
มันอยู่
ที่โถพี่เคยมาเอาความมันเยอะ
อืม
เคยเลย
อิ่มเลย
เลี้ยวน้ำก้นมาบัววันแต่วัน
แสดงว่าเอาหมากมาหลายจังตลาดนี่
ยังบ่ได้หมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวได้
ฮะ
ยังแกบ่ได้หมด
สอบ
มาเนี่ย
ต้นกระสอบ
อืม
เพิ่มไปครับ
กะละมังใหญ่หนึ่ง
เรียกจะหมากมันมาน่ะ
อืมหมากมันเอาแต่หมากมันเต็มกะละมัง
แก้ไปแล้ว
ป้าแสดงว่าหมากหลายจนน้อง
ใช่ครับ
แกยังไม่หมดไหนยังหยั่งอยู่
น้องทาง
แต่ข้าเจ้าบ่ได้ลงเอากันยังวะแต่เจ้าเราลงเอาคายแล้วมันลงอ่ะมันเลิกมันคันมัน โอ้ยกระติกเนี่ยก็จะมันมันเปิดเนี่ย
ร้านมันเย็นกินอีกไหม
นั่นดิ กินแล้วก็อิ่ม
นำมาตอนหยัง
อิ่มแล้วก็บ่อยาก กินตอนมันให้มันเบิดซะกัน
อันนี้กินต้อมมันบริกินน้ำ นะอ้วน
เจ้านั้นได้
หกสิบอ่ะ
เหรอ ขึ้นมาเอาแม่วานมาโบกันเยอะ ฮะ
ชุบไปกินอะไรจังหาสิบหกสิบบ่
เออกันเพิ่มเรากินเมื่อได้กันเดี๋ยวเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาเอา
คุณมันจะกินให้อ้วนสุดๆน่ะ
หกสิบกิโลป่ะ
ห้าสิบสอง
เธอไหน
ตอนนี้ก็เท่าไหร่ประมาณห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
สั้น สั้นเห็นว่าสั้นจอยๆนี่สั้นหกสิบผู้ใด เขามาเอาหมูเมื่อวานในติดเบิ้ง
ฮีมึงใหญ่ ฮีมึงโลง
มือซื้อนี่นะ เพราะว่า สั้นนั้นมันกระดูกตันกระดูกสั้นบริปอง มีสั้นกับข้างหนึ่งซ้ำกระบิ่งมะพร้าว
มันแซ่บปะคะน้องหมาย
แซ่บ
โอ้เอิญพี่น้องมากินนะแซ่บมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้คือบ่ได้เอิญอันคนไก่ทางบ่
บอ
แต่แก้วน่ะคือว่าบ่ได้ไก่ทางก็ไม่ได้กินกระปุ้นเด้อกระปุ้นอยู่บ่ได้แล้วจ้ะ อืม อืม
ฮะ สดเข้าไปนั่นสบ้า
พอละค่ะ กินแล้วแล้วก็นอน พักผ่อนต่อนะคะ พี่น้องค่ะ
ทอนหน้ากินนะ
มื้อแลง
ทอนนะ
คันบ่เมื่อย
กินนะทอนนะ
ก็ไปหาเฮ็ดเนาะ
ทอนหน้ากินนะ
ก็ทำนี่แหละมันอิ่มมึงสิกินไว้ใส่ อิ่มแล้วก็ย่าแล้ววะ
ฉัน ให้มันกินไข่ผู้เดียวบนหกโนยกินอะไร
มันเย็นนะครับกินอีก
บ่ได้ค่ะมันเจ็บบ่ได้กินได้
โอเคแล้วค่ะพี่น้องค่ะติดตามคลิปหน้านะคะ วันนี้มากินหวาน
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้า
เม็ดเอ่อฟักบัวน้ำกันนะคะ
กินแล้วก็ไปหาเฮ็ดละโงกขึ้นไง
สวัสดีค่ะ
จ้า มึงอย่าเผาเบาไปก่อน
หืมฉันเห็นไว้แล้วฉันบ่ได้เอา
เออ มึงเห็นไว้แล้ว ติดตามคลิปหน้านะคะ
แจ้งไปแล้ว